ตามกันต่อที่งาน Emmy Award 2025 ค่ะทุกคนล่าสุดถึงคราว After Party แล้วค่ะ มีรูปภาพน้องลิซ่าเปิดเผยออกมาแล้วนะคะสำหรับ After Party Oh my god ยังคงความเป็นกลีบใดๆค่ะทุกคนเรียกได้ว่าชุดของน้องลิซ่านะคะ มันจะเป็นอีฉันพูดไม่ถูกอ่ะตรงกลางอกจะเป็นครอเซตลงมานะคะ แล้วก็เป็นแขนตุ๊กตาคอเต่า บริเวณกลีบต่างๆ ตรงแขนเสื้ออกนี่ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายชุดของน้องลิซ่าเลยนะเมื่อกี้ที่ออกงานเดิมพรมแดงนั่นเองนะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ลงมาจะเป็นคลอเซ็ตลงมาใช่ปะแล้วก็มีการโชว์บริเวณเอวนิดหนึ่งนะคะแม่ แล้วก็แต่งเป็นระบายระบายมองไกลๆเหมือนชุดนอนอะไรแบบนี้แกแล้วก็สีผิวน้ำผึ้งนะคะ after party ที่ดีต่อใจ ใครจะใส่ชุดเดิมล่ะคะน้องลิซ่าของเราเม็ดเยอะจะตาย แล้วก็ร่างทองมากเลยค่ะ ลูกสาวสวยมาก คือวันนี้ดูเหมือนว่าหวานทั้งพรมแดงเลยอะแม่ แล้วก็รองเท้าน้องลิซ่านะคะ ส้นเข็มแหลมรีดค่ะเหมือนบัลเล่บันใจโอ้ยน่ารักมากค่ะลุคนี้คือดีมาก after party นะคะหายไปก็คือเปลี่ยนเล็บเติมเมคอัพงี้ขายไลน์บิวตี้ให้หลุยทำผมใหม่เปลี่ยนชุดนะคะ ผมหน้าม้า มีการมัดด้านหลังขึ้นไป แบบว่าติด glam หนักมากค่ะ สวยอะไรขนาดนี้คะเนี่ยพวกเรานี่สนุกกับแฟชั่นเต้าลิสมากๆเลยค่ะทุกคนนี่คือรูปภาพ after party ถ้ามีอีกก็จะนำมาเมาส์ทั้งวันเลยค่ะแม่ๆรอจับตามองได้เลยนะคะ after party ขอให้เต้านี้สนุกๆนะคะ